หนังสือเสียง บทที่หนึ่ง ทัศนะของคน เขียนโดย อาภา พรหมระบุตร บันทึกเสียงโดย สราวุธ ชัยดี อ่านโดย นางสาวสิรินทรา โรจน์บุญถึง ทัศนะของคน ทุกคนที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ความรู้สึกนึกคิด ความสามารถ และจิตใจของแต่ละคน ได้ผิดแปลกแตกต่างกันออกไป คนละแง่ คนละมุม ทั้งนี้ความรู้สึกของเขา มีความรู้สึกนึกคิดทางฐานะจิตใจของคนดังกล่าวนี้ ควรให้ชื่อว่า ทัศนะของคน ในแง่จิตวิทยานั้น ทัศนะของคนแบ่งออกได้เป็นสองประการคือ หนึ่ง พวกที่มองเห็นโลกในแง่ดี หรือเราเรียกว่าพวกออปติมิซึม สอง พวกที่มองเห็นโลกในแง่ร้าย หรือพวกเพสซิมิซึม เราน่าจะได้ศึกษาและลองค้นคว้าฐานะทางจิตใจของคนทั้งสองจำพวกนี้ ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทางสังคมอย่างไรบ้าง หรือพวกที่มองเห็นโลกในแง่ดี บุคคลดังกล่าวนี้ชีวิตในปฐมวัยได้รับการอบรมมาดี และประกอบกับฐานะทางความเป็นอยู่ในครอบครัว ก็มีความมั่นคงในทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ทางเครือญาติ การดำเนินชีวิตของคนจำพวกนี้ ดำเนินไปตามปกติทางสายกลางไม่มากไม่น้อย และมักไม่มีความหวังไปจนเกินไป และก็ไม่เคยผิดหวังอะไรจนรุนแรง ชีวิตผ่านไปเรื่อยๆ และมีระเบียบฐานะทางจิตใจ และมีสภาพทางครอบครัว ในปกติบุคคลเหล่านี้มักมองเห็นโลกในแง่ดี และยอมเป็นมิตรกับทุกคนด้วยความจริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตของคนดังกล่าวนี้ เป็นสิ่งที่พอใจและเต็มไปด้วยความหวัง และเป็นผู้ที่มองเห็นโลกในแง่ดีอยู่ทุกวันนี้ มีความสุขอย่างพอใช้เลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ดี การดำรงชีวิตของบุคคลดังกล่าวนี้ นับว่าอยู่ในระดับที่มีความสุขสบาย แต่บุคคลดังกล่าวนี้อาจจะได้รับความลำบาก ในเมื่อตอนไปพบกับคนที่ดำรงชีวิตปิ้นป้อน ตลบตะแลงหน้าไหว้หลังหลอก อาจเสียท่าได้ ความระมัดระวังในเรื่องตัวบุคคลดังกล่าวนี้ มีน้อย เพราะตนเองสันนิษฐานว่าคนส่วนใหญ่มากเป็นคนดี และสุจริต อย่างไรก็ดี คนที่มีทัศนะดังกล่าวนี้ มักมีความเป็นอยู่ หรือมีความเป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้ว มีความแน่นอน ตรงต่อเวลา และเป็นที่พึ่งอาศัยของคนอื่นได้ ช่วยใครก็ช่วยจริงๆ ไม่เพียงดีแต่พูดหรือกำนันด้วยปาก ส่วนผู้ที่มองโลกในแง่ร้ายนั้น สืบเป็นจากชีวิตในปฐมวัยของเขาได้รับความบีบคั้นหรือกดดัน และไม่ค่อยได้พบกับความยุติธรรมทางความเสมอภาค คนจำพวกนี้มักมีปมด้อย และเป็นพวกเก็บตัวทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ และพบกับความผิดหวังในชีวิตมาแล้วทั้งในชีวิต ครอบครัว การงาน และตำแหน่งหน้าที่ เป็นบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะไม่ถูกกับนายผู้บังคับบัญชาในที่ทำงาน อารมณ์และชีวิตประจำวันของเขามองเห็นว่าโลกในปัจจุบันนี้อยู่ในสภาพที่เลวและไม่สามารถจะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะผ่านสิ่งใดหรือพบใครหรือมีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนดังกล่าวนี้มักสันนิษฐานไปในแง่ร้ายเช่น มีเพื่อนมาหาก็จะหาว่ามายืมเงินทอง หรือมีธุระจำเป็นต้องใช้หรือพึ่งตนเอง จึงมาหา โดยไม่ได้ขึ้นเงินเดือนประจำปีก็คิดว่าผู้บังคับบัญชาแกล้งไม่ให้ขึ้น วงเล็บเปิด ซึ่งความจริงตนเองอาจจะเป็นผู้ที่ไร้สมรรถภาพทางการงานก็ได้ค่ะ วงเล็บปิด หรือเมื่อเห็นเครื่องบินขึ้นหรือรถของเล่นผ่านมาก็คิดว่าคงเกิดรัฐประหาร หรือปฏิวัติอีกแล้ว หรือเมื่อมีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน มั่งมีขึ้น บุคคลเหล่านี้ก็คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคงไม่ได้ร่ำรวยขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา คงจะได้มาโดยใครเอามาให้หรือใช้อำนาจหน้าที่ที่คอร์รัปชันทุจริตในการดำเนินชีวิตในปกติ บุคคลที่มองเห็นโลกในแง่ร้ายนี้มักไม่ค่อยชอบคบใครและในทางที่เป็นประโยชน์แก่เขา คือ ไม่ค่อยถูกใครล่อลวงหรือต้มได้ง่ายๆ อย่างไรก็ดี ทัศนะของคนทั้งในแง่ดีและในแง่ร้าย ในสองทัศนะที่กล่าวมานี้ เราไม่ควรดำเนินชีวิตหรือมีจิตหนักแน่นไปทางแง่ใดแง่หนึ่ง เพราะควรดำเนินแต่ทางสายกลางระหว่างสองแง่นี้ หรือในอัตราเฉลี่ยสองแง่นี้ จิตใจถึงจะมีความสุขและเป็นการสร้างบุคลิกลักษณะให้เป็นที่พอใจของคนอื่นด้วย การมองโลกแต่ในเพียงแง่ใดแง่หนึ่ง ในทางเดียวนั้น เป็นทางที่จะเอาตัวรอดหรือดำรงชีวิตต่อไป โดยความสงบสุขได้โดยยาก